สวยป่ะ สวยป่ะ
สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสวยพี่น้อง มื้อนี้สุภาพสิพากันไปหาแมงแคน แต่มาเบิ่งแม่เจี๊ยบดู โห
ลาวงามเลยเนาะ ทรง
แม่น แต่สีผมนี่ สีก็งาม ทรงก็ได้เนาะ เลิศ
ปากคุรุษ
<laughs> สิไปหาแมงแคนน่ะ แต่งตัวปานนี้ติแม่
เออ เดี๋ยวมันสิบ่ได้
อย่าว่านะ สิใส่เสื้อมากะแหล่งไหม
ใส่มากะแหล่งนี่แหละ
ป๊าด แดดสิเผาเจ้ากับมื้อนี้แหละแม่เจี๊ยบเอ้ย ข่อยกะบาป
ฉันอยากได้ผัวฝรั่ง
โอ้ อยากได้ผัวฝรั่ง เพิ่นก็เลยสิอัน
ดำๆ ไปก่อน
อ๋อ
มาเพื่อละคอซ้ำคอแดง
เนาะ
แมงแคงเหี่ยวใส่
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง หลังจากที่อันสภาพไปหาแมงแคนแล้วสิเป็นไปได้ผุน เนื้อคู่น้องทำบ่จักว่านี่ <laughs> คันแซวเราเดี๋ยวนี้เราหายหายได้ ข่อยว่าแม่เจี๊ยบเรามาซุมื้อนี่บ่แม่นเนื้อคู่เจ้าบ่จักทำ <laughs> เราหายคือหยังนี่ เอานางไปโรงเรียนพี่น้อง
นางไปแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเฮาเคยไปหาแมงแคนอันนี้อยู่เทื่อหนึ่ง กับอำมาลาตอนยามนานะ โอ้ย หมวกเด้อฮะ จ้ะ เป็นตากางแดดกางฝนได้อยู่บ่ <laughs> พากันมานั่งถ่าอยู่เว้ากันตั้งแต่เช้าๆ แต่อำมาลาน่ะยังไปอาบน้ำอยู่ แล้วละบ่
แล้วเลย ฉันแล้วแล้ว
โอ้
บ่ได้ยากนะคะ
แต่งหน้าแต่งตาสิไปทางใดก็ความสวยต้องมาก่อนนะคะ
ไม่ได้นะคะ เรื่องความสวย
เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ
แล้วเลยไปเท้าล่างกระดูกนั่น โว้ย
เหลือแต่ซุมเฮานี่แหละ ซุมเฮาใส่ชุดนี้ไปนะคะ ไหน
บอกว่าเมื่อลาก็สิแต่ง
จักนำลาว เผื่อเราสิมาติดขนตาอีกบ่จัก ห้ามติดเด้อเอื้อยมื้อนี้นะเด้อ จนสิเพลแล้ว บ่ได้เห็นไว้ดอกเนาะ สวรรค์บ่เคยไป แต่แม่เจี๊ยบเราบอกว่าหลาย
เย็นนะ
เอา
เป๊ะปากมึงอะ เกงในของมึงนั่นน่ะบ่ใส่
เออ นี่ได้อยู่ อีหยังซุมเจ้าใส่ส่งในนำกันบ่
บ่เด้อ
ลักกางเกงในกัน
ลักกางเกงในกันไปใส่เหรอ
ไม่
คือเลิศแท้ ซื้อเทื่อหนึ่งก็นุ่งได้หลายคน ก็บ่เปลืองดีเนาะ
ปีนเอาเด้
ปีนเอาบ่
เกงในเหลืองเออเฮ้อไปใส่หัวมึงตอบ
โอ้ย ว่าไป พอได้หัวอยู่กับแม่เจี๊ยบนี่บ่มีเหงาจ้ะ อันนี้เป็นต้นกาลพฤกษ์พี่น้อง ผู้ใดอันอยากโม้บ่ ต้นบนบ้านอำมาลานี่แหละ มีคนโม้นำลาวหลายแล้ว แต่ว่าสวรรค์อันใกล้สิฮอดมื้อบุญจังสิมาแขวนเนาะ ก็สิมาโม้สิมาหยังนำเพิ่น นี่เราออกไว้อยู่นาแล้ว ประตูก็เปิดอาซาอยู่
ไม่สิไป ทั้งใดมันก็บ่จักเตรียมโต
จนอยากเพลแล้ว คันได้ไปกับซุมพีนี่เพื่อสิออกแต่เฮือนได้ <laughs> ผู้ ตอนนี้ได้ 9 โมง 10 โมงแหละ เพื่อสิไปแงนหาแมงแคนอาโก้ยสิรอดอยู่บ่พี่น้องถ้าซ่อมเบิ่งรถผู้ใดสิไปก่อนหมู่ ดอกคูณอยู่หน้าบ้านกำลังบานเนาะกำลังงามเลย ทันสงกรานต์อยู่เด้อ ดอกคูณบานไปแล้วบางปีอันนั้นสงกรานต์กับ ดอกคูณบ่บานนะ นี่ อีแม่เฒ่ากำลังมา ออกแต่สวนเราสวยเราผู้ถือผ้าเลาะอยู่ บ่ฮู้ว่าสิพาไปไสก็เลยสิพาไปเลาะป่าอีกเทื่อหนึ่งเนาะอาทิตย์ที่แล้วเราไปแล้วอาทิตย์นี้ ไป กับเขาแม่เจี๊ยบเนาะที่แล้วไปกับเด็กๆพี่น้องเบิ่ง ขี้ง้อแต่ลงไปบ้านเจตุ้ยๆบ่มีสัญญาณนะ
ใส่โลดอีนี่
ช่องบุญบ้านใดนะ
ใส่มันก็ได้บุญเก้านั่น
เอาสู้ผู้ละซอง
จักแม่นมีชื่อเฮาอยู่บ่
บ่มีเขาก็แจกซองน้อยนี่
อ๋อ
แล้วก็แป๊บนั่น
เอาบุญมาฝากจ้า นี่ ชุมเจ้าน่ะเป็นประธานบ่
ซองกูซองซองสามซอง
บาทละ
อันนี้เขาพูดได้อันนี้นะ
เอาแบบแป๊บ
ซองผ้าป่ามา
เจ๊คำอันนี้นะ
มาหัวข้ามอีกคุ้ยมาเป็น
โอ
กู้ได้ไปแล้วซองนั่น
ย ไปนะเฮ้ยอย่ามาหาแจกซองอยู่นี่
มันสิ10 โมงก็แห้งเลย
มันสิเพลแล้ว
บ้านได้อันนี้จะมาซื้อ เขียนบ่แม่นเลยนี่นะ บ่แม่นซื้อแบบนี้
จ้าบักสอน
<laughs> ซื้อหยังซื้อสอนนะบ่
บักสอนบักเข่า
มันคือเขียนว่าบักคำบอสจ้ะ
มองไม่หน
อันนี้ตื่นตั้งแต่5 โมง บัดมา
อยากบ่ทัน
ลาแล้วหอดบบอันนั้นซับ
ป้าไปป้ามาคือปักซองอีก
สิเฝ้ามาจังได้ตอนยังทันได้อิหยังสัก
อธิษฐานเอาเลยเด้อ
จะเพิ่มส่งไว้เดี๋ยวเราแกไปกินเบิด
มันหมายไว้ที่ตัวใดใส่เนี่ย
เนาะ
โอ้ยเราปุแกกินดอก
ต้นเราหลายอยู่ไหนในต้นเรา
เราให้ปากมันล่ะ
อันนั้นก็บ่
เขียนไว้ที่มัน
เขียนชื่อไว้นี่นี่เอา
ตัวใดใส่แหละ
มีแล้วก็บอกว่าใส่แล้วว่าสิซื้อ
เขียนชื่อ
2,000 กีบก็ลงน้ำไป
เธอไว้
มึงใส่เท่าใด
20,000
อ๋อ เอาใส่เป็นเงินบาทดีกว่าเนาะ20 บาท
ใส่ยังก็ได้นะเดี๋ยวนี้ ใส่เรียนห่างก็ได้ดอก
รับยูซุปเปอร์ใส่ซาบะ
<laughs> เฮาก็บ่เขียนชื่อใส่แล้วเนาะ เขาฮอดบ่ฮู้จักเฮาซ้ำ
นี่กลัว เฮ็ดบุญนะเขาเรียนนั่นเองมาลาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้
ยูทูบเบอร์กับยูทูบเบอร์ปลายแถวผู้เฮาน่ะ เฮาบ่ได้เป็นตัวต้นๆแบบเจ้า
บ่ได้เปิดต้นคือมึงเด้
เจ้าใส่จักหมื่นเอ้ย
ก็กับซาบาทคือกันนั่นแหละ
40 บาทเลย
ไม่ใช่ 20 บาท
แม่นบ่ แม่นลาวเป็นประธานบ่ ซองใหญ่อยู่บ่จัก 1,000 นะคะ เพิ่นน่ะเป็นประธาน ประธานบริษัทเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ประธานผ้าป่า
แต่ว่าอันใกล้สิแฮดฮอดมันบุญเลย ยังบ่เห็นซองให้ผู้ใส่ มื้อวันที่ 2 มันบอก
เป็นหยังน้อยใจบ่
น้อยใจบ่ใช่เงินบ่
บ่มาใช่ก็ดี สู้มีเงินใจ
ว่าบ้านใด บ้านของคำนี่
บ้านฉันนั่นแหละ บ้านโนนคำก็ได้
บ้านนะ บ้านเจ้าก็สิมีบุญบ่
วันที่ 5 นี่
โอ้
ก่อนสิพูดดิ
ชวนหน่อยติสะ
เขาว่าโทรหามึงบ่โทรบ่ เอา
ปาด คือบุญหลายแท้เนาะ บ้านห้วยปังเขายังทันได้ฮู้ซ้ำเนาะ บ้านบุญมื้อใด
บุญบ้านมัน มึงสิไปกินหยังมัน
มีอิหยังก็กินเบิดหั่นแหละเฮ้ยเนาะ ข้าวก็บ่มีบ่
กว่าปีนี้นะ
เอาปาด คือมาเว้าหลอน
ขางัวเนาะ
บ้านเฮาได้สามีบ่ บ้านอำมาลา
บ่ได้ขาจ้ะ
เออ กินแต่ข้าวปุ้นดีเลยนะ โอ้ คือดีแถวบ้านเขาเลยเนาะ บ่ได้เสียเงินซื้อซี้นซื้อไข่
ไปซื้อในไสคะ
หมูนั่นเด้
หมูก็บ่ให้กิน แบ้ก็บ่ให้กิน
เป็ด
เป็ดไก่กินได้อยู่
อ๋อ ระวังถืกไก่ตายห่าเด้อ บุญบ้านปีนี้นะบ่มีเนื้อสัตว์นะจ๊ะทุกคน เพราะว่างัวมันเป็นโรคเนาะ มันกำลังตายอยู่ แล้วเขาเจ้าแบบว่า บ่ให้ฆ่าสัตว์ บ่ให้ฆ่างัว ย่านมันติดโรคสิเด้ บ่ให้กินเนาะ บ้านนาห้อยปังก็ทันได้ฮู้มื้อว่ามื้อใด
บ้านนาห้อยปังสงสัยเอาพร้อมมันบ่จักเนาะ บุญอัน แล้วก็บุญตักบาตรนั่นเด้แต่เก่านะ บ่ปีก่อนก็เอาพร้อมบุญตักบาตร
แม่นบ่ ก็คือเดือนต่อไปพุ้นบ่ เดือน 6 พุ้น ปัดโธ่
แม่น แต่ว่ามันเจาะเลยบ่ได้ยินว่าอิหยัง
เนาะ เขายังบ่ได้ซุ่มได้หยังซ้ำ
อุ้ย ซื้อบ้านเลยวะ
โทรหาเขาอันที่ละ
เอายังโทรยังว่าเน็ตบ่มี
บ่ แล้วข่อยก็บ่ได้โทร ว่าแต่ซุมเจ้าเว้ากัน
เขาว่าไป 7 โมง เขาว่า 7 8 โมง เขาว่า
ตอนนี้นะ เฮาน่ะแสดงว่าสิได้ไปกินติซะ บ่ได้ เฮาอยากไปหาเนาะ สิไปหาเนาะ บ่อยากกินแบบว่า เฮามักความลำบาก ของแท้ผู้เด้อ เสือเพิ่นก็ได้ ตามาอยู่มายะอยู่
เห็นแล้วอีกหนึ่งนะ
อันนี้เดี๋ยวมาจังสิเอาเด้อ ปาไว้นี่ก่อน เพอบ่ได้เมือเที่ยง จังสิมาใส่เงิน
ไป
Go to บ้านนาว่า
โทรศัพท์ผู้ใด
เฮาพายติ๊บข้าวไปนำเด้อเฮา นี่ทุกคน
<laughs>
ถือติ๊บข้าวไปนำ กว่าสิออกแต่เฮือนได้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้า แล้วก็มีน้ำกินพร้อม แล้วก็มีกระติกใส่แมงแคน แล้วก็มีหมากม่วงใน สรุปว่าขนเครื่องไปกิน เธอได้อะไรหญิง
มีแต่น้ำกับขนมนม
มาจังสิ
บ่ได้ก็คือน้ำ
มาจังสิมาเมี้ยนเฮือนนำอำมาลาพี่น้อง เมี้ยนช่วยกันนะคะ แล้วก็มื้ออื่นก็อาจสิเมี้ยนเบิดมื้อนะคะ ก็ยังสิไปแกะกระแจโซ่รถเราอยู่บ่จัก นี่ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่าแมงแคนจิกนะ ทุกคนเคยเห็นบ่ แต่ว่าสวรรค์เคยเห็นอยู่ เดี๋ยวก็สิพาไปหาอยู่ป่าเนาะทุกคน
ไปกินของแพงมื้อนี้ โลละ 1,200 1,300
ไปกินของแพงแล้วก็อาหารชั้นสูงพร้อม ของที่หายาก ของป่าที่หายากมากจ้ะ แมงแคนจิกเนาะ แมงแคนนี่หลายชนิดแฮงเด้อพี่น้อง มีแมงแคนคอเนาะ แมงแคนขาโป่งเด้อเนาะเฮ้ย แล้วก็แมงแคนจิก เบิดบ่ น่าสิสามแมงแคนนี่เลยจ้ะ อากาศก็ลมๆ เฮ็ดเป็นแนวใดวะนี่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิขออนุญาตลาบ่อนนี้เลยก็แล้วกันเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ไปแล้ว สบายดี